ตัวนี้มันคืออะไร กบหรืออึ่งอ่างหรืออะไร แล้วเนี่ยมันมีตาสองข้างแล้วข้างลำตัวมันเหมือนมีตาอีกอันหนึ่งอ่ะ มันคืออะไร อย่างไร โอ้แปลกว่ะ หรือมันป่วยมันเป็นโรคอะไรหรือเปล่า เนี่ยค่ะ ทุกคน ถ่ายมาให้ดู ไม่รู้ว่ามัน เกิดอะไรขึ้นกับข้างลำตัวของมัน เนี่ยค่ะ ใครรู้นะคะ ก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ ว่ามันเป็นอะไรเห็นไหมคะ ข้างลำตัวด้านขวาค่ะ มันเหมือนมีตาอีกดวงหนึ่งอะ ดูดิ มันป่วยเป็นอะไรเปล่า เนี่ย งงเลย ไม่เคยเห็น
search แล้วมันเป็นอย่างเงี้ย นี่
เนี่ย มันคืออะไร